กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter Television Instagram โลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง TikTok ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ คนเรา ถ้าไม่อ่านหนังสือเนี่ย มันจะเหมือนคนกลัวผีครับท่านที่เคารพครับ มาตรา 65 ผู้ใดวิจารณ์การพิจารณา หรือการพิพากษาคดีของศาลปกครอง โดยสุจริต ด้วยวิธีการทางวิชาการ ผู้นั้นไม่มีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล หรือดูหมิ่นศาลหรือตุลาการ เห็นไหมครับ บ้านเราระดับสวชั้นผู้ใหญ่เคยเถียงกับผม เมื่อผมบอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2551 แห่งรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2550 แกตกใจฮะ อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ด้วยซ้ำแกบอกว่าเป็นไปได้ยังไงคำพิพากษาเป็นโมฆะไม่จริง ผมบอกจะบ้าเหรอคำพิพากษาศาลฎีกา 17012 พิพากษาจำคุก 18 ปีต้องเริ่มใหม่เลย ผู้พิพากษานั่งบัลลังก์ไม่ครบองค์แกก็งงอีกมาตรา 300 วรรค 5 ต้องออกพระราชบัญญัติจัดตั้ง ภายใน1 ปี เมื่อรัฐธรรมนูญลงราชกิจจาก็แสดงว่าวันที่ 24 สิงหาคม 2551 ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญเพราะไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งและไม่มี พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความ เพิ่งมามีปี 2562 และมีเฉพาะพระราชบัญญัติพิจารณาความ ท่านสวท่านผู้นั้นก็บอกว่าไม่เคยได้ยินใครพูด เห็นไหมครับท่านที่เคารพ แกดูหมิ่นดูแคลนผม เหมือนไอ้ผู้กองเบนนะว่าถ้าไม่เคยเป็นผู้พิพากษาอย่าสะเอะ มาวิพากษ์วิจารณ์การพิพากษา มันไม่อ่านพระราชบัญญัติการปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 มาตรา 108 ผมนี่เป็นประธานศาลปกครองสูงสุดท้องที่หรือจะเรียกว่าประธานตุลาการ ศาลสูงสุดท้องที่ตั้งแต่อายุ 31 ปีในฐานะนายอำเภอประจำตำบลในฐานะรักษาการนายอำเภอ พิพากษาคดีไปเยอะแยะแล้วออกหมายจับก็ ไม่น้อย มันดูถูกคุณใคร พูดอย่างนี้ได้ยังไง ผมตกใจนะนี่ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ มาตรา 20 ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองสูงสุด ก่อนเข้ารับหน้าที่ตุลาการศาลปกครองครั้งแรก ตุลาการศาลปกครองต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ในพระปรมาภิไธยด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยปราศจากอคติทั้งปวง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ประชาชนและความสงบสุขแห่งราชอาณาจักร ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และกฎหมายทุกประการ เห็นไหมครับมาตรา 20 มาตรา 20 จากอะไรครับพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีการ พิจารณาคดีปกครอง นี่เขาก็มีมาตั้งแต่นู้น 2542 แก้ไขตกแต่งนิดหน่อยก็ถึงปี 2555 แล้ว คำถามว่าในมาตราที่เกี่ยวข้องในรัฐธรรมนูญ 2560 ตุลาการทุกตำแหน่งจะต้องสาบานตามมาตรา 191 ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญทุกประการนี่ผมอ่านไม่รู้กี่รอบเนี่ย และในขณะเดียวกันทำไมศาลปกครองมีพระราชบัญญัติจัดตั้ง ศาลรัฐธรรมนูญวันนี้จะต้องพิพากษาเรื่องบ้านพักผู้บัญชาการทหารบก ทำไมเพิ่งมาพิจารณากันในวันนี้ในเมื่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตผู้บัญชาการทหารบอกต่ออายุ ก็อยู่บ้านเสาเทเวศมานานใช้น้ำใช้ไฟฟรี ผู้คนก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันเลย ผมเป็นอักษรเลขมีบ้านพักเลขที่500ที่จังหวัดนครสวรรค์ผมก็ใช้สิทธิ์อยู่บ้านพักเป็นเสี่ยวเอ้อของเจ้าเมืองหรือผู้ว่าการจังหวัด พอผมย้ายไปฉะเชิงเทราไอ้อักษรเลขคนใหม่มันก็มาอยู่ มันก็มาดูแล้วพอมีคำสั่งเวียน3 รอบเพื่อจะมารับเลี้ยงวัวผู้ว่าการจังหวัด ข้าราชการก็มีวัตรปฏิบัติอย่างนี้ทั้งนั้น แต่ว่าพอเอาก็จริงแล้วข้าราชการไทยก็มั่ว นักวิชาการด็อกเตอร์สมองกลวงก็มั่ว ทำไมมันปฏิบัติไม่เหมือนกันนี่เมื่อวานนี่ญาติผมก็ตระกูลผมแต่บางบันพอย่ำสายันดวงตะวันเลี่ยงหลบมานั่งเถียงกันคนหนึ่งเป็นตำรวจหัวเกรียน คนหนึ่งเป็นปลัดหัวรก คนหนึ่งเป็นครู เถียงกันเถียงไปเถียงมาเหลนผม ถอนงอกเลยบอกนี่คุณพ่อคุณลุงคุณอานี่บ้ากันหรือเปล่าเป็นแค่การราครุฑด้วยกันทำไมหัวไม่เหมือนกัน ไอ้ตำรวจก็หัวเกรียนแววเลยทำไม ล่ะทำไมไอ้ปลัดก็ผมร็อกผมยาวไว้หนวดจะด้วย นางครูก็ไม่ไว้ผมเสมอหู และมาว่าเด็กขอแต่งไพรเวทไปเรียนหนังสือหาว่า จะทำให้ชิบหายวายป่วง ประเทศจะ เจริญถอยหน้าถอยหลังไป เด็กอีกคนมันเรียนนิติศาสตร์ มันบอกว่ารัฐาธิปัตย์มีที่ไหน มันหลานผมมันเก่งมันฟังผมพูดบ่อยมีแต่องค์อธิปัตย์ ตุลาการทุจริตศาลฎีกาผิดพลาด ไม่รักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่ไปพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองระบบรัฐทหาร รัฐประหาร กบฏชาติโทษประหารชีวิต หลานผมแกก็ชี้หน้า อัยการ ว่าไงคุณลุงสวัสดีครับ